ได้ ตึ้ม เอาของติดการอยู่ทำอะไรเขาไม่ได้ มาโอ้ย
มาดูคู่แบบว่าแจ็คเกอร์นอตปะทะเดอะฮักครับผมคู่นี้บอกเลยหนักทั้งคู่โคตรหนักพี่ปีเตอร์ นนต่อยนนต่อย
ตั้งการมองมาข้างหน้าครับ1 2 3
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่ Mr. Fight on Tour ครั้งที่10ครับผมขอบคุณสถานที่ตลาดศิลามาร์เก็ตครับผมซ้ายมือครับชื่ออะไรครับ
นนนี่รักแมวครับ
นนนี่รักแมวครับผมมาจากทีมไหนบอกหน่อย
มิสเตอร์ไฟครับ
แล้วขอเสียงทีม Mr. Fight เร็ว มาขวามือครับชื่ออะไรครับ
ขุนพันธ์ครับ
ขุนพันธ์รอบสามของเราวันนี้ รอบสามฟิตเกิน อ่ะโอเค
ตามคำขอ
โอเคตามขอสามก้นนะ1 ถึง 3ประเทศชนนวม พร้อมแล้วพร้อมครับ
เอาวะพี่นนท์เข้าไปแล้วเอาไม่ใช่ชนมือเฉยๆฮะวันนี้สากลมาดูกันบ้างปกติชกแต่มวยไทยนะฮะยังไม่ออกในวันนี้จะจ้อง มองซ้ายมองขวาแต่วันนี้แยบเข้าไปยังติดการกันอยู่ครับ ตึ้มโอ้ย โดนท้องไปหนึ่งยังทนได้ ตึ้ม ฮึบ โอ้ยโดนคืนอ๋อ มาเด้มาเด้ เอาขวาไว้ เอาของติดการอยู่ทำอะไรเขาไม่ได้ มาโอ้ย โอ้โหหนักๆแรงๆทั้งคู่นะฮะ นี่ โอ้ย เย็บไปคนละหมัดนะฮะ
1 นาทีผ่าน
มวยเชิงเนียนๆนะฮะ1 นาทีผ่านแล้วนะครับ โอ้ย โอ้ยเอาคืนเอ้ยทะลุกาดมาได้ยังติดอยู่ เอ้ยเคาะท้องไปหนึ่ง เย็บไป เย็บ โอ้ย คนหนัก โดนท้องคืนมาอีกมาอีกมาเด้ เนี่ย มึงโดนกูได้โดนกูได้ไหมเฮ้ยเออนี่โชว์บ้างหนึ่งชุดคนละหนึ่งชุดจัดไป เออ เอ้ย เอ้ยขวาตรงไป เย็บติดการ์ด ผลลัพธ์แววทำไง เดินบี้ เอ้ยขวาตรงไว้หนึ่งที ยังติดการอยู่
นาทีสุดท้ายครับ
นาทีสุดท้ายแล้วฮะ มาใครจะออกชิงจังหวะออกนะฮะตอนนี้ โอ้ย โดนเช็คคุกไปหนึ่งที อ๋อ สับล่างขึ้นบนสวยครับผม อุ้ยโดนคืน เอาว่ะเอ้ย สับล่างเลือกเอ้ย
10 วิ 30 วิ
เอาว่ะ
เอาผมมานะครับ
30 วิสุดท้าย เอ้ย ขวาหลุดไปหนึ่งที
อีก
เอ้ยโอ้โหติดไปค้าง
นี่กลับมาต่อยคุ้มเลย
ติดไปค้างไปหนึ่งที
10
ติดการอยู่
9
เอ้ย
8
7
7
พิวิท
6
ฮะ
5
โอ้ย
4
4
สาย
3
3
คนละบัตร
2
2
1หมดเวล
1
เอ้ยโอ้โหสูสีนะครับผมมวยคู่นี้ดีทั้งคู่นะฮะ
า คู่ 12 ถึง 20 ไปเตรียมตัวครับผมคู่ 12 ถึง 20 ไปเตรียมตัวครับ
มาดู แหวกดูด้วย พี่ดอนยิ้มนี่แตกเปล่า
ผู้จับถามแปลกๆนะครับแตกเหรอแตกเหรอ ออมสินกับปุ๊กครับออมสินกับปุ๊ก